ตอนนี้อยู่สี่แยกเทพารักษ์ จะไปหากินส้มตำ ร้านเพื่อน วันนี้ไม่ทำงาน ลา ก็จะไปหาหมอหาหมอ ถนนสี่แยกเทพารักษ์ วิวไม่ค่อยสวยหรอก ตรงนี้ตรงที่เขาขายเสื้อผ้า เมื่อก่อนน้อยๆก็ทำงานอยู่ตรงนี้ รถติดมากเลย ทำงานตรงนี้ กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้หน่อยนะ แอน ชาแนล ป้าแอน ชาแนล รถติดมาก กำลังจะเดินผ่านสะพาน สำโรงอันนี้รถปากน้ำสี่เหลี่ยม ตรงนี้เมื่อก่อนเขาขายของ มีต้นมะพงมะขามมีนกมีอะไรมากมาย เยอะแยะเลย กำลังจะเดินไป เดินข้ามคลองไป หาเพื่อนก่อน อยู่โรงงานอยู่ ทำงานนี่ไม่เคยลาสักทีลาได้ปีใหม่สงกรานต์สองครั้งแค่นี้ ยังไม่อยากให้เราลาอีก มีการบอกว่าจะไปหาคนใหม่เอาไปก็ไปดิไม่ได้เห็นง้อ ที่ทำงานมีเยอะแยะ ว่าไหมเพื่อนเพื่อนพี่พี่ แค่เป็นรปภ แค่เป็นคนเฝ้าตึก กำลังจะเดินขึ้นสะพาน มีนกมีกา มีอะไรเยอะแยะ เหนื่อย เมื่อก่อนขายยาดองก็เดินผ่านนี้ทุกวันทุกวันตอนดึกๆก็น่ากลัวมาก เนี่ย มันมีศาลอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ย ตรง ต้นโพ คนเขาก็ถูกเลขถูกเบอร์ นี่ โอ้เหนื่อยมากเลย นี่ รถวิ่งเต็มเลย เหนื่อยนะคนดีที่เธอบอกรัก เหนื่อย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  ถึงคลองสำโรงแล้ว นี่ไอ้น้อยทำงานอยู่ตึกนี้แหละเมื่อก่อน เดินมาหลังวัดหนามแดงก็มาเจอน้ำปั่นชากาแฟ ร้านเพื่อน อยู่ซอยหลังวัดหนามแดงก็มีส้มตำขาย เมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนแอนก็มากินแถวนี้แหละ แล้วมันบอกว่ามีปลาด้วยพามาดูปลา ตกปลาแล้วเนี่ย วันเนี้ย เมื่อนี้แอน ชาแนลสิตกปลาแล้วเด้อ
โน่นหัวซ่องทับลาบที่คุณเห็นว่าคุณน่ะคนคน
ไหน ไหน
นั่นในน้ำนั่นหัวซ่องทับลาบอยู่นั่น เห็นบ่คน
คนหน่อยน่ะ
เออ
โอ้ป้าด
หัวซ่องทับลาบ
มีปลานะเยอะเลยนะ
ในน้ำก็มีปลาในนาก็มี
มีปลา มีปลาช่อนเพียบเลย ตรงนี้ก็เป็นนั่น ตรงนู้นก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ป้าแอนเฝ้า นี่ก็เป็นป่าปือ แต่วันนี้ไม่ได้มาลุยป่าปือนะ จะไปหาหมอ แต่ยังไม่ได้ไป ป่าปือที่รัก ป่าปือ มีต้นมะยมมะยม หลายต้น หลายอย่าง มีหม้อหางใบกำลังแตก แม่ค้า แม่ค้าว่า ขายกับกุ้งกับข้าว หลายอย่าง อืม หน้าแม่ค้า สวยๆ สวยนิดนึง นี่ หลายสิ่งหลายอย่างเขาขาย มีของกินเยอะแยะ ในห้าง มีข้าวหลงข้าวหลาม
เอออย่างนั้นแหละเตะไปแรงๆ
อันนี้ลูกไอ้นะ ของกินเยอะแยะเลย ขายน้ำเลย เขียดทอดด้วย มีกบ มีเขียด มีหลายอย่าง มี หมก มีกระทงกับข้าว มีลูกอะไรลูก มีของกินแบบบ้านๆ เต็มเลย มีไม้ มีขนมจีน น่ากินมากเลย เดี๋ยวออกมาค่อยมาซื้อ มีไก่ยงไก่ย่าง แม่ค้าเขาเปิดอะไรไม่รู้เขา มีหลายอย่างนะ
ไม่ยาก
ติดผมขาวค่ะดูก่อนได้นะคะ